ร่วมด้วยช่วยขายโดย ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก พริกไทยตราไร่ทิพย์
เดี๋ยวก่อนคุณ
ทำไม
เดี๋ยว
ไอ้หมวยอะเรียกก็ตกใจเลยไอ้หมวยเดี๋ยวคนที่ควรตกใจเป็นฉันไหม
ไม่คนที่เห็นเราจะตกใจ
เขากำลังโพสท่าอยู่ เอาโปถ่ายเลยลูกโปเชิญลูกขา
ผมมันตกใจเลยครับ
หนูไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า
โอ้แต่ละคน โอ้โห ภาพโพสของเจมันใช่อ่ะ
โอ้โหดูโอ้โหไม่มีอีกแล้ว
คือตั้งแต่ผมถ่ายรูปมาไม่เคยมีแบบที่สวยขนาดนี้มาก่อน
ใช่คุณโอ้ เราเชื่อแล้วว่าคุณเป็นคนที่ artist มากอ่ะมีแบบมีความคิดที่แบบว่าสร้างสรรค์และมีจินตนาการที่ล้ำเลิศมาก
ลองไปดู
เป็นคนชอบถ่ายรูปเหรอปอ
นี่ไงดูไออินสตาแกรมเขา
ก็ประมาณนั้นครับ
Instagram เขาแต่ละอันเห็นไหมเขา
อ้าว ไม่เห็นมีรูปอโปเลย
เขาเป็นแบบถ่ายภาพแบบมุมมองเขาจะดูแบบ artist มาก
ของตัวเองก็จะมัวมัว
มีมุมมองไม่เหมือนคนอื่น
compose หมายถึงว่า subject ของหนูคืออะไร
เนี่ยดูดิ
ก็ได้
คือผมจะเขินเวลาที่เห็นรูปตัวเอง ผมก็เลยไม่ชอบถ่ายรูปตัวเอง
แล้วแต่ละอันเขาก็จะแบบว่า
เนี่ย
ต้องมีแฮชแท็กของตัวเองด้วยอย่างเงี้ย perspective
ใช่คือ
ไม่น่าถึงย้ายมาเรียนนิเทศ
ใช่พอเราถ่ายรูปเยอะๆปุ๊บแล้วเราอยากหาที่ที่มันสามารถเก็บรูปเราได้ ก็เลยแบบอยากกดแฮชแท็กเนี้ยแล้วเห็นรูปของเราทั้งหมด
เขาก็ตั้งชื่อเขาเองโปก็ชื่อเขาไงอาโปแล้วก็ perspective
มันก็จะเป็นงาน
perspective
งาน art แบบนี้ต้องเข้ามือโป เพราะว่าเราจะส่งโปไปเรียนรู้แกะเมล็ดผลไม้ แกะเม็ดผลไม้เลยไปดูซิว่าจะทำได้ไหม
ป้าอ้วนผลไม้แช่อิ่มตลาดน้ำวัดลำพญาขายอยู่บนเรือค่ะแต่ละอย่างวางเรียงรายน่ากินมากๆที่สำคัญมีให้กินกันตลอดทั้งปีจะเป็นผลไม้หน้าไหนป้าอ้วนจับแช่อิ่มหมดค่ะงานนี้หนุ่มหล่อหน้าตี๋เกาหลีชิดซ้ายขอลงเรือช่วยขายช่วยเรียกสาวๆให้ซื้ออีกแรง
เอาไหมครับ อร่อยทุกอย่างลองชิมก่อนโทษนะครับ
เจอพ่อค้าหล่อทำเอาสาวๆมารอให้ป้อนกันเป็นแถวเลยและนอกจากภารกิจเอาใจลูกค้าแล้วอีกภารกิจที่ต้องทำก็คือการแงะเมล็ดนี่แหละค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดในนี้คือผลไม้อะไรครับ
ที่เอาเม็ดออกยากที่สุดน่ะพุทรา
พุทรา
แงะไม่ค่อยออกเนื้อแข็งอ่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยป้าอ้วนและลูกๆก็จะนั่งแงะเอ่ยควานเมล็ดเอ่ยออกหมดทุกชนิดค่ะถ้ากินไปแล้วยังมีเมล็ดอยู่ไม่ใช่ของป้าอ้วนค่ะแกว่างั้น
เราต้องแกะสลักด้วยครับ
ลูกใหญ่ลูก พอขายมันลูกใหญ่มันแลแพงอ่ะ
ครับ ครับ
พอเราผ่าอย่างนี้มันจะได้หลายซีกใช่ไหมล่ะ
ครับ โอ้ยากเหมือนนะฮะใช้มีดอย่างนี้ก็ยากสิป้าทำไมป้าถึงไม่ใช้มีดแกะสลักนะฮะ
ไอ้นี่มันงัดได้ไงมีแกะสลักงัดไม่ได้
ผมขอลองหน่อยได้ไหมฮะ อือ แบบนี้ใช่ไหมครับ
พุทราเนี่ย
ครับ
ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่
ครับ
ในบ้านมีใครทำได้เลยนอกจากป้าอ้วนคนเดียว
ผมเนี่ยแหละ
นะจริงอะ
<laughs>
แข่งกับป้าเลยฝ่า
ฮะ แข่งเลยครับ
ป้าว่าไม่ออกอ่ะเชื่อได้
เดี๋ยว
แม่ป้าอ้วนมีบราฟค่ะทำเอาพระเอกของเราฮึดสู้ตั้งอกตั้งใจคว้านเมล็ดเต็มที่
อ่ะครับอ่ะครับ
โถพ่อคุณแค่เม็ดเดียวก็ไม่รอดแล้วล่ะค่ะบอกเลยยากจริงๆเรื่องแง้มเมล็ดออกเนี่ยซื้อกินเอาดีกว่าค่ะง่ายนิดเดียวไปทำอะไรที่ง่ายๆดีกว่าค่ะอย่างพริกเกลือรสเด็ดส่วนผสมไม่เยอะแต่กินเข้ากันเข้ากันกับผลไม้แช่อิ่มฝุด
ง่ายมากใช้แค่3อย่างเองใช้แค่เกลือน้ำตาลแล้วก็พริกที่ปั่นเองกับมือเลยเมื่อกี้ เราผสมมันยังไงฮะสัดส่วนเท่าไหร่
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลก่อนหมดนี่เลยครับ
หมดเลย
ฮะ
แค่นี้มันจิบจิบ
จริงเหรอครับ
จริง
2 วัน
อันนี้ก็ใส่หมดเลยครับ
ไม่หมดไม่หมด
อันนี้ใส่แค่ไหนอ๋อใส่ครึ่งนึง
คนให้เข้ากัน
อ่ะคนให้เข้ากัน
จากนั้นก็คนให้เข้ากันก็ได้พริกเกลือรสแซ่บถึงจะเป็นเคล็ดลับง่ายๆดูเหมือนจะทำเองก็ได้แต่ความจริงแล้วอยู่ที่สัดส่วนเกลือกับน้ำตาลค่ะที่ต้องใส่พอเหมาะพอเจาะพอดีกัน
เข้าปากเลยอร่อยแล้ว เนาะ
สัดส่วนกำลังดีเลยนะฮะ เผ็ดอ่อนๆแล้วก็ หวานกระโดดขึ้นมาเค็มนิด
นิด
วันนี้พระเอกของเราบุกมาถึงบ้านป้าอ้วนก็อดปลื้มใจไม่ได้ค่ะเพราะต้อนรับขับสู้ด้วยกับข้าวกับปลาชุดใหญ่แถมเม้ามอยกันถูกคอถึงรู้ว่าบ้านนี้เขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกเขยหลานสะใภ้รวมกว่า10ชีวิตที่สำคัญเนี่ยอยู่กันแบบอบอุ่นมากๆค่ะเพราะได้ตัวอย่างที่ดีจากป้าอ้วนกับลุงจุกที่ลูกหลานบอกว่าทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะกันเลย
นี่คือได้ข่าวว่า ความรักของพ่อแม่นี่ไม่เคยทะเลาะกันเลยครับ
ไม่เคยจริงๆ
ไม่มีหงุดหงิดบ้างเลยแบบเธอเลี้ยงลูกสิอะไรเงี้ย
ไม่
แม่แล้วพ่อมีเคล็ดลับอะไรครับ
ก็เหมือนอยู่ก็ ธรรมดากันเนี้ย
ครับ
เขาบางทีเขาพูดหนักมาหน่อยอะไรเราก็เฉย
อ๋อแล้วแม่ไม่หงุดหงิดบ้างเลยครับ
ไม่หงุดหงิด
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่ทำอะไรให้เราหงุดหงิด
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยลูกไม่เคยทะเลาะไม่เคยว่าไม่เคยอะไรทั้งหมดเราก็คิดถึงตอนที่เรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันสิ
ยังไง
ก็ตอนที่เรายังไม่อยู่ด้วยกันเรารักกันใช่ไหมล่ะเราก็นึกถึงตอนนู้นไง ฝ่าเราจะรักกันมาถึงตรงเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมเราก็นึกถึงเราก็อยู่ได้
ครับ
ใช่
กว่า 50 ปีค่ะที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาจนมีลูกหลานเหลนเต็มบ้านเพราะมีเคล็ดลับครองเรือนที่ยึดกันมานั่นเองล่ะค่ะะ และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดพระราม4ขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
คุณลุงผมดกเนาะ ผมเท่
น่ารักดูไว้นะอันนี้เขาเรียกว่าแบบเป็นคู่กันไง
อาโปค่ะไปเห็นป้าอ้วนมาแล้วชอบชีวิตแบบการใช้ชีวิตของป้าอ้วนไหมคะ
ใช่ผมว่าชีวิตเขาน่ารักมาก
นี่
คือเหมือนกับแบบ คือครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งของเขาเลยครับ เพราะว่าคือไม่ว่าเขาจะทำอะไรคือตอนแรกๆอ่ะครอบครัวเขาก็ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นลูกเขาก็ไปทำงานบริษัทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วจนวันเนี้ย เขาได้เรียกทุกคนในครอบครัวกลับมาช่วยงานในบ้าน
มาทำงานด้วยกันหมดเลย
แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบธุรกิจครอบครัวแล้วแบบทุกๆครั้งก็คือจะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดเลย
อบอุ่นเนาะอบอุ่นนะแม่นะขอบคุณมากนะคะโบขาที่มาเที่ยวตลาดเราวันนี้แล้วก็พาไปรู้จัก ของดองอร่อยๆเชื่อว่าอาโปเองก็ตั้งแต่เกิดมาไม่น่าจะเคยเห็นขั้นตอนเหล่านี้เคยไหม
ไม่เคยอันนี้คือครั้งแรกเลย
นี่
แล้วก็ได้กินเป็นครั้งแรกด้วย
นี่ไงนี่ไง
ในฐานะวันนี้อาโปมาตลาดเราแล้วก็ใกล้วันแม่แล้วด้วยเดี๋ยวจะให้ของอย่างหนึ่งให้อโปไปเซอร์ไพรส์คุณแม่
ครับผม
เอางี้นะคะวันแม่ปีนี้บอกให้คุณแม่รู้ว่ารักด้วยสกอตรังนกแท้ไซลิทอลค่ะที่คัดสรรเฉพาะรังนกแท้สีเหลืองทองคุณภาพดีซึ่งสูตรไซลิทอลนะคะมีทั้งหมด5สูตร5ทางเลือกให้ลูกๆเนี่ยเลือกมอบให้กับคุณแม่นะคะอ้าวอาโปไปมอบให้กับคุณแม่1กระเช้า
เดี๋ยวคุณแม่ถือให้นะคะ
นี่
เห็นไหมเป็นแม่ลูกกันแล้วนี่เป็นแฟนรายการอย่าเพิ่งน้อยใจค่ะเรามีสกอตรังนกแท้ไซลิทอลให้เป็นของขวัญแทนคำว่ารักให้คุณแม่จำนวนแบบนี้นะคะ3กระเช้ากติกาง่ายๆค่ะให้คุณผู้ชมโพสต์บอกรักแม่มาที่เพจ Facebook ของรายการตลาดสดพระราม4ทีมงานจะเลือกคอมเมนต์ที่โดนใจนะคะ3คอมเมนต์แล้วก็ติดต่อกลับไปนะคะ
แล้วก็มอบให้ไปเลย3กระเช้าด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะฝากกราบขอบพระคุณไปถึงคุณยายด้วยนะแม่ขาขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามผลงานอาโปได้นะคะสำหรับช่วงหน้าเราจะพาไปเสียว
เนี่ย ผู้ชายมารายการพูดอะไรเงี้ย
นี่ดีแค่ไหนที่หนูไม่บอกว่าไปเสียวด้วยกันไหมคะ หนูไม่ได้พูดคำนี้
เฮ้ยมันแรงว่ะ
ใช่ไหมคุณผู้ชมใครชอบเสียวๆช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ เงียบไปเอง
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ตลาดสดพระราม4